นี้เนาะจะมาพูดถึง แนวโน้มของเหรียญนะของเหรียญนี้นะเพื่อวางแผนในการเทรดและทำกำไรต่อไป ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้เข้าเทรดนะในจังหวะที่ผมได้บอกเอาไว้ในบริเวณนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ผมบอกแถวๆนี้ผมจำไม่ผิดนะ บอกแถวนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ มันวิ่งมาชน TP1 แล้วเรียบร้อยนะ ส่วนจะขึ้นไปต่อไหมนะครับ ในมุมมองแบบนี้มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ทดสอบ มีโอกาสนะครับ ทดสอบตรงนี้ ซึ่งเป็น TP2 ของแท่งเทียนนะครับ โดยการดึงลักษณะของแท่งเทียน นะครับ ในรูปแบบนี้ก็คือแท่งเทียน2แท่งนี้นะครับ ก็คือแท่งสีแดงๆแท่งเนี้ย2แท่งเนี้ยนะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือ 2 TP ที่ผม ใช้บ่อยๆนะ มีโอกาสทั้งถึงและไม่ถึงก็ได้นะ โอเคเนาะ หลังจากที่แท่งเทียน ขอโทษทีนะครับ หลังจากที่กราฟนะครับทำการเป็นแนวเทรนลงมาแล้วนะ เราเห็นนะครับว่ามันเป็นแนวเทรนยาวลงมา แล้วเกิดการสวิงตัวนะครับ ในกรอบอุปทานนะ อุปทานตรงนี้ demand นี้ ตรงนี้เรียกว่า demand นะครับ ถ้าด้านล่างตรงนี้เป็นแนวรับเนาะ เป็นแนวรับนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ ในจุดเนี้ยนะ มันไม่สามารถทำลายอุปทาน demand ลงไปได้นะ เมื่อ MACD นะครับ มันสวนกลับขึ้นมานะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ ขึ้น แต่ไม่รู้ขึ้นถึงไหนนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้น โดยกำหนดตามที่ผมบอกแบบนี้นะครับ โดยที่ MACD ต้องยืนยันสัญญาณนะครับ เป็นอย่างเงี้ย ขาวตัดเหลืองขึ้น แล้วก็อยู่บนเส้นสีเหลือง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยที่ผมสอนคือกฎการเทรด3ข้อในบริเวณนี้ ยังไม่ได้อยู่ในกฎ3ข้อนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะ หลังจากที่มาอยู่บนกฎ3ข้อตรงนี้นะ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันก็ขึ้นนะ เห็นไหม ขึ้นไปทดสอบ ร่วง ขึ้นทดสอบ ร่วง เห็นไหมครับ แต่นะ ไม่ได้ตกต่ำลงมานะ ต่ำกว่า MA 50 เลย แม้แต่น้อย นะ นั่นแสดงว่าในบริเวณนี้นะครับ จะสวิงตัวขึ้นต่ออย่างนี้ก็ได้นะ จะสวิงตัวขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้นะ สวิงตัวขึ้น หรืออาจจะแค่จบอยู่ที่ ชุดนี้แล้วก็จบอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะว่ามีโอกาสสุด หมายถึงว่า มันอาจจะขึ้นไป อย่างนี้นะครับ แล้วจะหักหัวลงมา อย่างเงี้ย ก็ได้นะครับหมายถึงว่าหักหัวหลุดตรงเนี้ยลงไปเลยอย่างเงี้ยนะมาถึงตรงนี้เลย อย่างนี้ก็ได้แล้วก็อาจจะลงไปต่อ อย่างนี้ก็ได้โอเคเนาะ อันนี้ ถ้าเราถืออยู่นะครับถ้าเราถือ เหรียญนี้อยู่นะ เราก็มองว่าอ่ะโอเคมีโอกาส TP ที่ชุดนี้นะครับ นะหรือมีโอกาส TP ที่ชุดนี้นะก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้ากราฟไม่ต่ำกว่า MA9 เรายังคงมองว่ามีโอกาส ไปเรื่อยๆนะ ทันทีที่ กราฟตัดต่ำกว่า MA9 ลง ก็ควร ขายก่อนนะครับขายออกมาก่อน แล้วไปรอรับด้านล่างใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ทันทีที่กราฟกลับมาอยู่บน MA9 ก็ค่อยเข้าซื้อใหม่ อะไรประมาณนี้หรือมีแท่งเทียนแสดงการกลับตัว ว่ามีโอกาสขึ้นก็ซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในแนวโน้มเนี้ยนะในมุมมองนี้ก่อนนะ ขอลบนะในมุมมองนี้ก่อนนะ ในมุมมองนี้ทั้งหมดนะครับ ในกรอบนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะ เราจะเห็นนะครับว่า ทั้งหมดเนาะทั้งหมด มี ตรงนี้เนาะ แน่นอนครับเมื่อมันมีตรงนี้มันก็จะมีโอกาสที่จะ ขึ้นมาถึงบริเวณนี้ก็ได้นะแต่จะขึ้นไปถึงไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่งนะอย่าลืมว่าแนวต้านอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งแนว ตรงนี้อีกหนึ่งแนว จบตรงไหนก่อนก็ได้แล้วย่อตัว โอเคเนาะ ด้วยรูปทรงของกราฟนะครับด้วยรูปทรง เราจะเห็นว่ากราฟมีโอกาสนะครับทำรูปทรง เป็นรูปถ้วย นะ รูปชามก็ได้นะแต่ถ้าทำตรงนี้แล้ว นะ ถ้าไม่ทำเอาเนี่ยในกรณีแรกถ้าไม่ทำ มันจะขึ้นมาประมาณไหนก็ตามนะอาจจะขึ้นมาประมาณตรงนี้แล้วก็หัก อย่างนี้ลงไปเลยก็ได้นะครับให้ระวังตรงนี้นะครับจุดนี้ นะ จุดนี้ต้องขาย นะขายก่อนนะลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บต้องขาย ถ้าไม่หักกลับขึ้นไปอย่างนี้ขายทันที นะครับขายทันทีบริเวณนี้ โอเคเนาะประมาณนี้สำหรับแนวการวางแผนก็ประมาณนี้ แน่นอนครับแนวรับที่เราจะใช้มักใช้เลยนะครับก็คือแนวนี้ หลังจากที่กราฟทำไมครับขึ้นมาแล้วนะทะลุทำลายขึ้นมาแล้ว แน่นอนกราฟต้อง retest ก็ได้หรือยังไม่ retest ก็ขึ้นไปก่อน ไปถึงไหนไม่รู้นะครับ อาจจะขึ้นมาระดับหนึ่งตรงนี้ถึงบริเวณนี้ แล้วก็หักลง อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ และ MA ทุกเส้นนะครับ จะตามกันขึ้นไปเรื่อยๆนะ จะตามขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคเนาะประมาณนี้สำหรับเหรียญนี้ก็ประมาณนี้ ในมุมมองนี้โอกาสขึ้นก็มีสูงนะครับ เนื่องด้วยกราฟเป็นกฎการเทรด3ข้อแน่นอนนะ กราฟเป็นกฎการเทรด3ข้อแน่นอน ดังนั้นก็มีโอกาสขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้นได้ ถ้ากราฟไม่หลุดลงมาต่ำกว่า MA 50 และ MA 9 นะครับ ก็ให้ถือว่ายังมีโอกาสขึ้นอยู่นะ ครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ